มนชิโมชิสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้อยู่ผมบูมนะจากช่องแม่ด็อกเตอร์แล้วก็วันนี้จะมาอยู่กับคุณบอสจากช่อง อ่าเปลี่ยนชื่อเป็นหรือว่าเป็นเกมเนวได้เหมือนเดิม
ก็เกมนี้มันได้เหมือนเดิม <laughs> อะไร
เกมเนวได้เหมือนเดิมนะก็อยู่กับช่องคุณบอสจากช่องก็แค่เกมเนวได้
เอา
โอเควันนี้เราอยู่กันในเกมเออผมตกใจตรงนี้อ้าววันนี้เราอยู่ในเกม The Mimic นะฮะเอ่ออ่าอยู่ในเกม Roblox แบบ The Mimic ใช่ใช่แล้วก็พูดแบบนี้ใช่ผมบอส
จะอะครับ
ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว horror นะฮะ เป็นแบบเนื้อเรื่องเกมแนวผีอะเกมผีเนื้อเรื่องอะใช่ไหม
ครับ
อ่า เกมนี้กด F เพื่อเป็นการเปิด flashlight นะฮะ Shift เพื่อเป็นการวิ่งและข้างล่างจะมีหลอด
เอ้ยเรา
stamina สีเขียวๆอะเห็นไหมนั่นแหละ stamina ของเรา
อะครับ อ่ะฮะ
โอเค เกมนี้ผมไม่เคยเล่นเว้ยแต่ผมอ่า เล่นเขาพูดกันใน Discord อ่ะอ่าเขาพูดกันว่ามันจะมีผีไล่ตาม
อ่า
อ่าใช่ใช่ แล้วต้องระวังตัวให้ดี และคุณบอสคุณต้องนำทางผมเว้ยเพราะว่าผมชอบหลงทางเอาแหละนำทางไปซะ
อีกแล้ว
ทางนี้
เอ้ยไม่ใช่ทางนู้นทางนู้น
เออ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเริ่มมาก็ก็หลงแล้วนะ
เออ
อ่า เราจะพยายามไม่วิ่ง เก็บไว้ดีกว่าเพื่อเพื่อเฮ้ยกระตุกว่ะโอ้โอเคเพื่อผีมันได้ยินเสียงเท้า
คุณบูม อ้าว โอ
ประตูที่เราเราควร้หาทางเข้ามาในยิมอ๋อนี่คือยิมเหรอ
เสียงเพลงมัน
คุณบอสเรา ผมไม่เห็นได้ยินได้ยินแต่เสียงฝน
เสียงล็อกอ่ะคุณกดที่ประตู
อ๋อ เราอาจจะต้องปีนท่อเข้าไปนะแบบ
มานี่มานี่โอ้
นี่ไง เอาประตูนี้ก็ล็อกว่ะคุณบอสถีบไปดิ
อ้าว อะไรวะ
เอ บี ไอ open up
<laughs>
วิ่งเร็ว ใครมันย่ำน้ำแดงวะ เราเอ้ยกุญแจอยู่ใกล้กับอาสระน้ำเพื่อจะเปิดทางเข้าของยิมโอเค
คุณบู
Object เราต้องหากุญแจใช่ไหม
เตือน
เป้าหมายของเราคือหากุญแจเว้ย
เดี๋ยวก่อน เด้อ
มันใคร มันคิดว่าคุณบอสดูดิใครมัน สรรหาวางล็อกเกอร์แบบนี้วะโอ้ ในห้องขี้อุ้ยห้องขี้ก็เปิดอย่างนี้เลยคุณบอสขี้กันเปิดไปอย่างนี้โอ้โห
ขึ้นมา เฮ้ย
You should probably follow the foot อ๋อเราควรนี่ไงเราควรเดินตามอ่ารอยเท้า
อะไรอ่ะ ผมว่าไม่ดีนะ
อ่ารอยเท้าอะไรวะ
ไม่ดีนะไม่ไม่
ตาม
นะ
บอส โอ้โห คนลุก อ่าฮ่าฮ่าฮ่าผมผมไม่ค่อยชอบโรงเรียนตอนกลางคืน เลยผมเกลียดโรงเรียนผมเกลียดโรงเรียน
คุณบูม
อ่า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  อ่า ผมเข้าไปตรงนี้ โอ้
ไม่ใช่ไม่ไม่เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห
ลองเข้าไปดูกันไงเผื่อจะเจอ It smell โอ้ที่นี่มันเหม็นมากนี่อะไรอะอะไรอะมันคือตัว
คุณบูม อุ้ย คุณบูม
The Meme
นู เราออกเลยได้ไหมเนี่ย
ทำไมผม เขาบอกว่าให้เราไปเปิดที่ไหนนะ ข้างหน้าข้างหน้าคุณบอส ข้างหน้าไง
อ่าทำไมตอนเข้าเกมมาผมรู้สึกอ่าอ่ามันก็เล่นได้ทำไม ช่วงหลังๆมันไม่ได้แล้วขาไม่ขยับเลยนิ้วไม่ขยับเลย โรแมนติกอะไรล่ะ เฮ้ย
มันโรแมนติกมากในเวลาแบบเราควรโรแมนติกเข้าไว้
มี
โอ้ยผมแหลกว่ะ
โอ้โหผีญี่ปุ่นแล้วนี่ลูฟี่ไง
<laughs> ผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ ไม่อยากเข้าใจเลย
อะไรอ่ะ สระน้ำใช่ไหมแล้วก็อะไรเนี่ย บันได
มันสวยมาก อ่าแต่ผมอ่านซับไม่ทันอ่ะ อ๋อ อ๋อต้นซากุระมาทำอะไรที่นี่ ใช่ จะทำให้เราเราต้องมาไอ้นี่ไง เราเรามายืนใต้ต้นซากุ
โอ้ ห้องน้ำ
ระท่านผู้เจริญ ถ้าถ้าถ้าคือคือคือปรุชปรุช
คือมันตัวปัชโอ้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 
บอส บอสคุณบอสผมอยู่ในห้องน้ำคุณบอสอย่า ทิ้งผมไป อย่าได้ทิ้งกันไป อย่าได้ทิ้งอย่าได้ทิ้งกันคุณบอสปิดประตูก่อนด้วย
ก็ เฮ้ยคุณบูม
มันมันน่าจะเป็น
คุณบูม
เอสซี พี
คุณบูม
มัน
คุณบูม
คุณบอสไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งเรียก
อะไรอะไรอะไร
ผม บอสเราเอาไม่ไหวแล้วมัน
อะไร มันน่ากลัว
หยุดร้องไห้
ออกออก
อีเป็ด เฮ้ยบอกว่าหยุดร้องไห้
คุณบูม
เฮ้ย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 อย่าแล้วโว้ยลดเสียงเกมไม่ไหวแล้ว โอเค
ปิดซะ
แต่ขณะนี้นะครับผมโอ้แม่สาวน้อยเธอช่างสวยงามจริงนัก เรามองเข้าไปดูใกล้ๆเธอนะครับคุณบอสตามหลังผมมานะเธอช่างสวยงามคุณบอสผม
คุณบูมยังไง
เจอคุณอย่าง คุณเดินเข้าไปหน่อยคุณเดินเข้าไปหน่อยคุณบอสเราจะไม่ผ่านคุณบอสเลยก็ไปคุณ
อะไร เออเออเออ
เรา ดูกัน คุณบอสอย่าเพิ่งเรามันยังไม่ทำอะไรเราแต่เราอาจจะต้องเป่ายิงฉุบกันนะคุณบอสใครจะไปโอเคนะถ้าเกิดอ่า
ไม่
โอเคนะศูนย์คือกระดาษ
ไปพร้อมกันไหมไปพร้อมกันเลยไปพร้อมกันไม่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 
ไม่ ไม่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 
ขโมย
ผมไม่รู้นะคิดคิดไปผม ผมมาตั้งแต่เสียงกรี๊ดนี่ผมเอาไป ขำเลยนะผมขำมากเลยนะเสียงกรี๊ดเมื่อกี้ โอ้ จริงมีคนวิ่งครับครับ
คุณบูมไป อะไรอะไรคุณบูมไป
นี่
อะไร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 นี่นี่
เปิดประตู ประตูโอ้โหโอ้ คุณบอกอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งดิอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
เจ็บแผล
เออ
เออ คุณบูมไม่ลงเลย
อะไรคุณบอส คิดในแง่ดีนะนี่คือโลกของคิเมสึโนะยายบะภาคสอง อ่าภาคย่านเรืองลมที่มีอุซุยเทนเกนอยู่ข้างบนนั้นอาจจะมีอุซุยอยู่ข้างบนแล้วก็จะมีอสูรอยู่ในนั้นไง อิโนสุเกะก็อาจจะอยู่ในบ้าน
ไหนคืออสูร
อ่าไม่อาจจะอาจจะมีอ่าอุซุยเทนเกนเสาหลักอ่าเสียงใช่ไหมอยู่บนนั้น
เออ
อืม
เทนงินไม่ใช่เหรอ
เทนเกนมัน อุซุยเทนเกนไงใช่ไงมันเป็นเอ่อ คุณบอสเราเราเรารอดปลอดภัยกันมาได้ กี้ของคุณเมื่อกี้
เฮ้ยธรรมยุธรรมยุ
โอ้ เกิด
คุณบูมธรรมยุ
ทำไมโยไหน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  ว้าวนี่คุณ
เฮ้อ
ทำโอ้ว้าว เอาละนะคุณบอสข้างในนั้นคือ ที่สัตว์จำผมหลงทางด้วย
แล้วแล้วเราต้องเอากุญแจไหม
เอากุญแจก่อนไหมเราต้องเอากุญแจก่อนเอากุญแจ
ฮะ คุณบูมปิดเสียงได้ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ไม่ ไม่ไอ้นี่ไม่แหละสำหรับคุณบอสเอ่อทำตามวิถีคุณกินเว้ยถ้าเกิดเรากลัวผีเนี่ยให้ร้องเพลงโดราเอมอน
ตกกระโตตะอีนะ
โอ้ my god เขาจำเนื้อเพลงมาดีแต่ดูบอสรอผมก่อนดิ คุณบอสระวังอโลนนะ
โตจะจะ
ระวังอโลนนะ
โดดเดี่ยว ไม่ใช่ตรงนี้คุณบูมเราหลงแล้ว
อ่าผมกับคุณเนี่ยนะไม่น่าอยู่ด้วยกันได้ อ่าน่าจะมี
นี่ไงอ๋ออ๋ออ๋อคุณคุณ
อะไร
มานี่มานี่ มานี่
อะไร
มานี่ใครนั่นน่ะอัส
อ่า คิดอะไรมากคุณบอสเอาเอาแบบที่แน่ๆคุณนักรบตายในนี้เว้ย แล้วเขาสู้อย่างกล้าหาญเขาได้ตายในหน้าที่เว้ย
นี่ไงกุญแจผมมาผมมาถูกทางแล้วคุณบูมเห็นไหมล่ะกีเนี่ย
ไม่ได้เกิด เออว่ะเขามาทางว่ะถ้าเกิดผมเล่น คนเดียวที่ผมน่าจะหลงตายอยู่ในนี้ น่ากลัวเล่นทำไมเนี่ยเล่นทำไมเกมแบบนี้ทำไมผม
อ้าว คุณบูม เออแล้วทำไมใครชวนใครชวน
เล่นทำไมไม่ไปออกเกม เออ
โอเคโอเคโอเคผมก็จริงละ
ไปตอนนี้แล้วนะมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะผมจะกลัวขี้หัวถึงหายร้องไห้ในนี่
คุณบูมมานี่มานี่
ทางทางผมเซ่เดี๋ยวผมก็ลงทางอีกคุณรู้ไหมว่าผมลงทางมา บ่อยแค่ไหน
มันมืดผมว่าต้องมีอะไรชัวร์ปับ
มาทางเดิมไหม
นี่ไงทางตัน
เออ
เอาลงแล้ว
ทางแล้วคิด คิดดีคิดถูกไหมให้คุณนำเนี่ย
คิดถูกสิผมพาคนเจอกุญแจยังไงล่ะ
พาผมเจอคุณแกอาจจะเป็นทางนี้ก็ได้นะคุณบอสมี
ต้องกลับ
คุณบอส
ครับ
ผมได้ยินเสียงตีน
เต้นใครใคร
ไม่รู้มันอยู่ทางซ้ายคุณบอสเราต้องเดินไปอย่าได้สนใจข้างหลังเว้ยคุณบอสไม่ไหวแล้วไม่ ไหวแล้วเราอาจจะตายได้ทั้งคู่คุณบอส เราจะไม่ตายคุณบอสเราจะ
อ่า ไม่ไหวแล้วอ้วไม่ไหวแล้ว
คุณบอสเราหลงทาง เราหลงทาง
คุณบูมันมืดมากเลยนะ
เราเราตรง step ตรงไปคุณบอสเราจะไม่เลี้ยวซ้ายคุณบอสคุณบอสคุณบอสคุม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 มานี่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 ผมผมผมจะนำทางคุณไปยังจุดหมายปลายทางของเรา
คุณบูม ปราสาทและขอบเขตปะเนี่ย
นั่นสินะ อ่า
อะไรเฮ้ย
อาจารย์บูมี่อยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงจีนี่
ออกมาแล้ว นี่คือ
เนี่ย
นี่เปิดประตูออกมาประตูออกมา ไม่นะ
ผมเจอ คุณบูมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ปราสาทเรือขอบเขต
โอ้โห
อ่าไปคุยกับ farmer แปลว่าที่นี่มีคนเว้ยเราปลอดภัยแล้วคุณบอสนั่นไงนั่นไงนั่นไง farmer farmer ไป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 
ปลอดภัยเดี๋ยวนะทำไมมันคุ้นๆน่ะเหมือนคนนู่นเลย
อ๋อนี่ไง I haven't seen you around before ฉันไม่เคยเห็นคุณที่นี่มาก่อนเลยอ่ะ
อ่าฮะ แล้วคุณมาทำอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ย
เออ ระวังที่นี่หน่อยนะเขาเขาไปในเมืองแล้วเขาก็ไปสามารถเขาไม่กลับมาอีกเลยนะนะอ่า
ก็คนคนนั้นไงอ่ะคนคนนั้น
เออ เธออะไรดูแล้วก็พูดอะไรอ่าอะไรแฟนอ่า
แล้วเขาไม่กลัวเหรอเขาอยู่คนเดียวเขาไม่กลัวเลย
ฉันมีอะไรบางฉันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่บนบันได คุณควรอ่าอ่าอ่าอะไรว่าไหมแปลว่าอาจจะเออใช่คุณอาจจะต้องการ ที่หลัง ใช่ไหม later on อ่ะ อาจจะต้องการ
โอ
ไป้ไป
กุญแจ
มาเนี่ยอ่ะ นี่ไงคุณแจคุณบอส โอเคคี คือบ้านเขาใหญ่นะ
แล้วคือบ้านเขาไม่มีอะไร
แต่บ้านเขาไม่มีอะไรเลย
บ้านเขาใหญ่แต่ไม่มีอะไร
น่า
อะไร
เขาเขาอาจจะบ้านเนี้ยแล้วเขาอาจจะย้ายของไปหมดแล้วอาจจะย้ายไปจากที่นี่แล้วเขาไม่ไหวแล้ว
Deja vu, I just been this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go.
บอสผมเจอคุณ
So hard when I try to be me. Deja vu, I just been this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go.
ไม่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 
Standing on my feet, so hard when I try to be me.
มันอาจจะเกี่ยว ญี่ปุ่นเอ่อญี่ปุ่นญี่ปุ่น
โอ้ยใครไอ
วิ่ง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 คุณบอสใส่เกียร์หมาใส่เกียร์หมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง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 ตุนวิ่งวิ่งตุนเวลาตำรวจมา วิ่งไปวิ่งตุน ไอ้ก็โอ้โอ้ฟัก โอ้ความ
ผมเห็นแล้ววิ่งหนีหนีเออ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 คุณบูมคุณบูมอยู่ไหนคุณ คุณบูมไม่ไหวเลยว้าวว้าวว้าวโอ้ยมาซาโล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 
ใจ ตายยัง
ไม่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 พี่ คุณบูมผมยอมยอม
โอเคโอเคโอเคผีไปมาแบบนี้เนี่ยคุณบอสเราจะไม่ได้ตกไปทางนั้นคือเราอาจจะต้องตรงไปแล้วเลี้ยวขวาแทนไงโอเคคุณบอส ฮ่อ เดี๋ยวนะดูทางไปก่อน คุณบอสตอนนั้นเราเราอยู่ทางไหนนะนี่ใช่ไหมตรงไปแล้วเลี้ยวขวาตรงไปแล้วเราเลี้ยวซ้าย คุณบอส ทางทางที่สีขาวอาจจะเป็นทางที่ผีมาก็ได้คุณบอส
คุณบูมมารับผมไม่ผีมา
ใช่ผมว่า
ให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เสียงเกมอย่างหลอนเลย
คุณปีเธอ
ผมลดก่อน
ได้โปรด
ถ้าถ้าบูมไม่เดินผิดอะตอนนั้นอะเจอลิฟต์แล้วง่ายๆเลยแป๊บเดียวแต่ถ้าถ้าตอนนั้นคุณว่าคิดถูกแล้วที่
เอ
เดินตรงไปทางนั้นอะ
ไม่ไม่ผมเอ่อตอนนั้นผมปิ
อ้าวเอ็น
ในที่สุดในที่สุดเอ้ยผมว่ามันต้องจับสแกนคุณบูมปิดตาหนึ่งสองสาม
โอ้ฉลาดมากนาย
อ่าตอนนั้นคุณเพชรผมผมก็มาอยู่ด้านเนี้ยเหมือนกันเนี่ยคุณเพชร
อ๋อแต่เราจะวาร์ปมานี่ใช่ไหม
อ่าคนละ map
ใช่ใช่ พาเร็วพาเร็วพาเร็ว
มีอะไรบอส
ออกเลยเหรอ
อ่ะรออะไรอ่ะ
เก็บ
ออกเลยนะ
จบแล้วจบแล้วออกเกมได้เลยจบแล้ว เป็นไง
อ๋อ
อัดคลิปไปกี่ชั่วโมงครับ